ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับ Parm Pamalee8 อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้มาแนวตั้งนะคะ เพราะว่าแบบจะรีวิวแป๊บเดียวนะคะ ก็คือแบบว่าเราจะมารีวิวของนะคะใน TikTok อีกแล้ว ซึ่งดิฉันเนี่ยซื้อมานานมาก แต่มันเพิ่งมีกระแสใน TikTok เนื่องจากว่าดิฉันเนี่ยเป็นคนที่ชอบไถ TikTok ตลอดเวลานะคะ <laughs> ก็ไปเจอสิ่งนี้มานะคะ นั่นก็คือแป้งบูบล็อกนั่นเองนะคะชวิงอันนี้เลยนะคะ ซึ่งมันจะสะท้อนนิดนึงอ่ะมันคือแบรนด์ Candy Bella นะคะ ซึ่ง เขามีตลับมาให้หรือเปล่าจะไม่ได้แล้วนะคะ แต่ว่าจะเป็นลักษณะก็คือว่าจะเป็นแป้งที่เหมือนเนื้อครีม นี่เขาจะเรียกแป้งบูบล็อกนะคะ เพราะมันเป็นสีฟ้านะคะ แล้วมันจะเป็นเหมือนเนื้อครีมเนื้อ primer ถ้าเราจำได้นะคะปามเคยเหมือนแบบพูดไปใน haul นะว่าปามใช้แล้วรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเบลอรูขุมขนดีแล้วเนี่ยอยู่เห็นปะนิ้วอะเอา ไป swatch เอ้านิ้วอะค่ะเอาไปเหมือนแบบ swatch ใช่ปะแล้วรูไอ้ตรงเขาเรียกว่าไงดีลายนิ้วมืออะมันจะเบลอลงเว้ยเรื่องจริงอะให้เทียบระหว่างลายนิ้วมือที่ยังไม่ได้ใช้แป้งบูบล็อกกับลายนิ้วมือเห็นปะ นิ้วชี้จะมีความเหมือนแบบเบลอมากกว่ามันจะมีความแบบเบลอรูขุมขนน่ะซึ่ง เขาก็จะให้มากับพับซึ่งเป็นพับ Empire Pro นะคะก็เดี๋ยวปามจะขึ้น วิดีโออันนี้ให้ดูปิ้ง ก็หลังจากที่ดูแล้วนะคะ ก็ปั๊มก็เฮ้ยฉันมีในกระแล้วก็ไม่ได้ใช้เพราะว่าใช้แล้วงงๆเว้ยทีนี้เราจะทำตามแบบที่น้องเขาทำเลยนะคะ ก็คือเราจะใช้ลิปป้ายลงที่หน้าเลยให้ดูนะคะนี่ใช้เป็น Soft Cheek นั่นเองนะคะ ที่เรารีวิวกันไปนะคะอ่ะดิฉันจะป้ายหนักๆเลยนะ อันนี้เป็นไง อันนี้ คือเอาจริงเนี่ย ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าทุกคนทำไงดี แต่อยากลองอ่ะ เอาในเมื่อเขารีวิวมาขนาดนี้เราก็เลยอยากลองนะคะ มา เอาเป็นว่าฝั่งขวามือก็แล้วกันนะคะ ที่แบมจะใช้แป้งบูบล็อกอันนี้นะคะ เขาใช้วิธีการอย่างนี้เนาะ คือมันเนื่องจากว่ามันเป็นเนื้อคล้ายๆ primer นะคะ แล้วมันก็จะออกมาติดพับประมาณนี้ ซึ่งอ่ะมันจะ ป้ายลงไป เอาป้ายลงไป เฮ้ยทุกคนเห็นป่ะตรงนี้เห็นป่ะแป้งมันจะเหมือนแบบเบลอรูขุมขนเราอะ เอาจริงๆเนี่ยมันเหมือน primer นะคะ แต่ว่าเนี่ยพอทำแบบนี้มันก็จะเลอะนะ เพราะว่าเรามีการกด แป้งลงไปใช่ป่ะเห็นป่ะมันก็จะเลอะเทอะ อ่ะมาเราจะมาพิสูจน์กันว่ามันจะติดทนหรือเปล่ามันจะยังไง 1 2 3 เฮ้ยเธอ มันก็อยู่นะ แต่ว่ามันอยู่แบบ มันก็ไม่ได้อยู่แบบ มันก็ไม่ได้อยู่อะเธอเนี่ยเห็นไหม <laughs> สุดท้ายก็คืออะไรบงจ้ะไม่ได้อยู่เออ นะจ๊ะอย่าซื้อตามนะจ๊ะอ่ะ เอาเกลี่ยไปเลย แต่ว่ามันเหมือนมันมีความเบลอรูขุมขนอะข้างนี้มันจะรู้สึกเนียนกว่า แต่ถ้าถามถึงความติดทน แบบในคลิปไหมก็ไม่ อันนี้ฉันได้พิสูจน์ให้แล้วว่า เอาหายไปเลย หายไปเลยจ้า แต่ว่าหน้ามันเนียนอะหน้ามันมีความเหมือนเนียนมากกว่า ฝั่งเนี้ย ฝั่งนี้มันยังมีความรูขุมขนและความเหมือนแบบ หนึบๆของผิว แต่ฝั่งนี้มันจะมีความเรียบเนียนมากกว่า เอาเป็นว่าตัวเนี้ยก็น่าจะช่วยเรื่องเบลอรูขุมขนและความเนียนนะคะ ซึ่งก็เอาไว้ซับระหว่างวันได้มันว่ามันเป็นเหมือนแป้งอารมณ์เหมือนแบบซับมันระหว่างวันอะไรอย่างนี้มากกว่านะคะ อันนี้มันเป็นการรีวิวแป๊บๆให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็สุดท้ายก็บงไม่ได้เป็นตามคลิปเลยนะคะ แล้วดิฉันซื้อมา100 กว่าบาทเลยนะ แต่ว่าอ่ะมารีวิวให้ผู้ชมดูเผื่อแบบมีคนแบบ ดู TikTok เหมือนฉันแล้วแบบเอ้ยน่าสนใจอะไรอย่างงี้นะคะเอาเป็นว่าหวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้นะคะ มาแป๊บเดียวมารีวิวให้ดูแบบเป็นมินิรีวิวนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบมด้วยตามปามในโซเชียลมีเดียและหนึ่งค่ะรีวิวจ้าแบมเรกทวิตเตอร์หรือ IG @แบมเรกนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย